สวัสดีครับก๊อดครับคลิปนี้พาชมลำโพง3ทาง Alpine Status นะครับ Twitter และ Midland หลอเสา Epila ครับเรียบหรูดูดีสวยงามลงตัวเลยนะครับทรงนี้บูฟเฟอร์อยู่ที่ช่องเดิมครับตำแหน่งประตูหน้าซ่อนไว้ด้านในเดิมๆแบบนี้ภายในดมเต็มระบบนะครับ2ชั้นนอกในสเปเซอร์แมตแท้สายลำโพงทองแดงแท้เดินใหม่หมดครับ คันนี้ใช้ DSP audio system 10 channel คุมระบบเสียงนะครับตัวนี้เป็นตัวคอนโทรล DSP สามารถฟังจากจอเดิมส่งขญาณเข้ามาที่ DSP หรือจะฟังบุตทคุดเข้าไปก็ได้ครับคันนี้เป็นซับหลุมยางอะไร JBL นะครับไว้ด้านท้ายรถแต่ผมจูนเสียงให้เบสดมาอัพฟอนด้านหนา้าแบบนี้เรียกว่าเบสดอัพฟอนครับติดไปด้านหลัง แต่เสียงเบสดังด้านหน้าผมพาฟังเพลงนะครับ Afraid, I was petrified. I kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you would me wrong, and I grew strong. And I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here. just one second you're back to bother me go on now go walk out the door and just turn around now because you're not welcome anymore weren't you the one who tried to hurt me with goodbye เสียงดีมีเวทีเสียงนะครับนักร้องอยืนตรงกลางเสียงอื่นๆเสียงกีตาร์เสียงกลองก็กระจายเต็มดับสบอร์ดลำโพงอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังแต่จูนให้ทุกเสียงมาดังบนนี้ครับด้วยระบบ DSP Digital Signal Processor อยากได้งานติดตั้งเรียบรู้ดูดีเทคนิคการจูนแบบมืออาชีพติดต่อมาได้ครับ0830757744กกดครับสวัสดีครับ